รู้หรือไม่ น้ำอัดลมที่ไม่มีแก๊สทำให้เราออกกำลังกายได้ดีขึ้นจริงหรือ ยิ่งจะไปถามใครที่เรียกว่าเขาเป็นสายสุขภาพสาย healthy ไปถามคุณหมอ หรือว่าใครที่ไหนที่เขาดูแลสุขภาพเนี่ย มันไม่มีใครจะแนะนำให้เราดื่มน้ำอัดลมนะครับ แล้วมันเพราะอะไร เดี๋ยวไปติดตามกันครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Talk-to-Tone by พีรณัฐจำปาเงิน
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลเจ้าพระยา
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับ Talk-to-Tone นะครับกับผมโทนคุงพีรณัฐจำปาเงินครับ วันนี้เรื่องราวที่จะเอามาเล่ามาพูดคุยกันใน EP นี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ แหมเหมือนเป็นเรื่องที่จะ contrast กัน ยิ่งจะไปถามใครที่เรียกว่าเขาเป็นสายสุขภาพสาย healthy ไปถามคุณหมอ หรือว่าใครที่ไหนที่เขาดูแลสุขภาพเนี่ยมันไม่มีใครจะแนะนำให้เราดื่มน้ำอัดลมนะครับ น้ำอัดลมกระป๋องหนึ่งเนี่ยมันจะประมาณ 325 มิลลิลิตร ใน 325 มิลลิลิตรเนี่ยมันจะให้ปริมาณน้ำตาลสูงถึง 35-40 กรัม ร่างกายของคนเราเนี่ยต้องการน้ำตาลอยู่ที่ 24-32 กรัมต่อวัน ดังนั้นเนี่ยน้ำอัดลมกระป๋องเดียวเนี่ยมันก็เกินปริมาณที่ร่างกายต้องการไปพอสมควร มันจึงเป็นสิ่งที่พึงควรเลี่ยงสำหรับใครที่รักสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของรูปร่าง หรือว่าเรื่องของการห่างไกลโรคภัยทั้งหลาย แน่นอนว่าการที่เราทานหวานเยอะเกินไปเนี่ยนะฮะมันจะทำให้ก่อเกิดโรคอะไรได้บ้าง 1. ภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วนนะกินหวานมากๆก็แน่นอนครับน้ำหนักมันก็จะขึ้นพรวดพรวดก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นโรคอ้วนพอเราอ้วนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นภาวะเสี่ยงต่อโรคอื่นๆตามมา 2. นะฮะเสี่ยงต่อการเป็นโรคก็คือเบาหวาน 3. โรคที่จะตามมาคือโรคหัวใจนะฮะต่อมาด้วยอีกโรคหนึ่งก็คือโรคกระดูกพรุนเห็นไหมครับการมีน้ำตาลในร่างกายเกินไปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยน้ำอัดลมที่ไม่มีแก๊ส ทำให้เราออกกำลังกายได้ดีขึ้นจริงหรือแล้วมันเพราะอะไรที่มาที่ไปของข้อสงสัยและก็การไขข้อข้องใจนี้เนี่ย ทีมงานของเราก็ไปรวบรวมข้อมูลจากผลการวิจัยต่างๆมาในปี 2012 เนี่ย Australian Institute of Sport นะฮะได้ทำการสำรวจทีมนักปั่นจักรยานชายทั้งหมด 19 ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในศึก US Professional Championship ผลปรากฏว่ามี 11 ทีมที่นักกีฬาทุกคนเนี่ย ดื่มน้ำอัดลมดื่มโค้กนะฮะในระหว่างการแข่งขัน อีก 7 ทีมมีนักกีฬาบางคนที่ดื่มไม่ได้ดื่มทุกคน และมีอยู่ทีมเดียวที่ไม่ดื่มเลยแอนดรูโรเบิร์ตซึ่งเป็นหนึ่งในนักวิจัยของ Australian Institute of Sport เนี่ย ก็บอกว่า พวกนักกีฬาที่เข้ารับการทดสอบเนี่ยเชื่อว่าการดื่มโค้ก ทำให้พวกเขาอึดขึ้นมีพละกำลังมากขึ้นในการแข่งขันในประเภทยืดเยื้อต้องใช้ความอดทนสูงอย่างการแข่งขันจักรยานเนี่ยนะฮะ ทั้งที่ในส่วนของสารอาหารประเภทน้ำดำเนี่ยมันมีคาร์โบไฮเดรตอยู่ถึง 11% ซึ่งสูงกว่าในปริมาณที่เหมาะสมสำหรับเครื่องดื่มของนักกีฬาที่เขากำหนดเอาไว้ว่าไม่ควรเกิน 9 กรัมนะเพราะว่าถ้าเกินกว่านั้นเนี่ย การล้างกระเพาะอาหารจะชะลอตัวลงส่งผลให้น้ำอาจถูกลากเข้าไปในลำไส้เพื่อเจือจางคาร์โบไฮเดรตส่วนเกินทำให้เกิดการสูญเสียน้ำมากกว่าปกติ นอกจากนั้นเนี่ยแก๊สของมันเนี่ยแก๊สของน้ำอัดลมเนี่ยนะยังเสี่ยงต่อการทำให้เกิดอาการจุกเสียดแน่นเฟ้อระหว่างการออกกำลังกายด้วยแล้วปัจจัยอะไรที่มันทำให้นักกีฬาส่วนหนึ่งถึงเลือกใช้น้ำอัดลมกระป๋องนะมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการแข่งขันกีฬาของตัวเองเขามีความเชื่ออะไรอย่างไรหรือต้องการสารตัวไหนจากมันกันแน่ จากผลการวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักกีฬาบางคนดื่มน้ำอัดลมกระป๋องระหว่างการแข่งขันโดยเฉพาะโค้กเนี่ยนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับสารอาหารของมันนะครับแต่เขาต้องการสารคาเฟอีนที่มันอยู่ในเครื่องดื่มชนิดนี้ต่างหากครับคุณวันนิวัฒน์แสนลาวัลย์นักวิทยาศาสตร์การอาหารมหาบัณฑิตศิษย์เก่าจากสถาบันโภชนาการของมหาวิทยาลัยมหิดลให้ความเห็นไว้ว่าจากงานวิจัยของต่างประเทศหลายชิ้นเนี่ย เห็นได้อย่างชัดเจนว่าคาเฟอีนเนี่ยมันมีผลต่อการกระตุ้นประสิทธิภาพการออกกำลังกายให้เพิ่มสูงขึ้น ดังนั้น นักกีฬาที่เขาดื่มโค้กนะฮะเข้าไปในระหว่างการออกกำลังกายเนี่ยหรือการแข่งขันกีฬาเนี่ยเขาต้องการคาเฟอีนไปเพิ่มพลังงานให้พวกเขาเนี่ยมีความทนทายาทมีเรียกว่าความอึดมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนั่นเองครับหนึ่งในงานวิจัยที่มีชื่อเสียงโด่งดังได้รับการกล่าวถึงมากที่สุดในประเด็นนี้เนี่ยเป็นของ Ball University นะครับทีมงานนักวิจัยเขานำผู้ใหญ่มา 12 คนแบ่งเป็นชาย 6 คนหญิง 6 คน โดยทั้งหมดเนี่ยผ่านการอดน้ำและอาหารมาเป็นเวลา 8 ชั่วโมงและหลังจากนั้นเนี่ยทีมนักวิจัยเขาก็แบ่งกลุ่มผู้ทดลองออกเป็น 4 กลุ่มย่อยครับโดยแต่ละกลุ่มเนี่ยจะดื่มโค้ก 295 มิลลิลิตรที่ผสมคาเฟอีนในปริมาณที่แตกต่างกันออกไปไล่ตั้งแต่0คือไม่มีเลย 22.5 35 และ 150 มิลลิกรัม เมื่อดื่มเสร็จเนี่ยนะฮะนักวิจัยเขาก็ทำการติดตามผลอัตราการเต้นของหัวใจความดันโลหิตระดับน้ำตาลในเลือดความเข้มข้นของกรดไขมันอิสระอย่างใกล้ชิดในช่วงเวลา 6 ชั่วโมงหลังจากนั้นผลออกมาว่ากลุ่มที่ดื่มโค้กที่ผสมคาเฟอีน 150 มิลลิกรัมเนี่ยมีค่ากรดไขมันอิสระเพิ่มสูงถึง 22% ซึ่งกรดไขมันอิสระนั้นเนี่ยมันทำหน้าที่เป็นแหล่งพลังงานสำรองเมื่อไกลโคเจนในกล้ามเนื้อถูกใช้งานไปจนหมดและการเพิ่มขึ้นในอัตรานี้จะส่งผลให้นักกีฬาเนี่ยมีความอึดขึ้นในการออกกำลังกายระยะยาวอย่างเช่นการปั่นจักรยานหรือว่าการวิ่งมาราธอนนั่นแหละครับ ส่วนกลุ่มที่ดื่มโค้กที่มีปริมาณคาเฟอีน 22.5 และ 35 มิลลิกรัม ผลปรากฏว่า ค่ากรดไขมันอิสระ พวกเขาเพิ่มขึ้น 6% เท่านั้น โดยปริมาณเนี่ยมันอาจจะทำให้สามารถออกกำลังกายฟิตขึ้นก็จริง แต่ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นและแน่นอนว่ากลุ่มที่ดื่มโค้กแบบไม่มีคาเฟอีนเนี่ยค่ากรดไขมันอิสระของเขาก็ไม่เพิ่มขึ้นเลย นอกจากเรื่องกรดไขมันอิสระแล้วนะครับคาเฟอีนเนี่ยยังมีส่วนต่อการกระตุ้นการปล่อยฮอร์โมนสำคัญ2ชนิดก็คืออะดรีนาลีนและก็นอร์เอพิเนฟรินนะครับซึ่งสามารถเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมานั่นเองนะครับอีกหนึ่งงานวิจัยที่หยิบยกมาเป็นของ University of Guelph ประเทศแคนาดาครับโดยในปี 2009 เนี่ยพวกเขาได้จับนักกีฬากลุ่มหนึ่งมาออกกำลังกายจนอัตราค่าความอ่อนเพลียอยู่ที่ 85% VO2 max หรือประมาณ 91% ของอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้แบ่งผู้ทดลองออกเป็น 2 กลุ่ม โดยทั้ง2กลุ่มจะได้รับยาที่มีลักษณะเหมือนกันไปทานแต่ของกลุ่มแรกจะเป็นยาที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนอยู่จริง ส่วนกลุ่มที่2ยาที่พวกเขาได้ไปเนี่ยเป็นยาหลอก เป็นแค่เม็ดแป้งธรรมดาไม่ได้ผสมคาเฟอีนลงไป และที่สำคัญเนี่ยทั้ง2กลุ่มเนี่ยไม่รู้หรอกว่ากำลังจะถูกทดลองเรื่องอะไร หลังจากที่รับประทานยาเข้าไปฮะก็จับนักกีฬาทั้ง2กลุ่มเนี่ย มาวิ่งบนลู่ในอัตราความเร็วเท่ากัน ผลปรากฏว่านักกีฬากลุ่มแรกที่รับประทานยาที่มีคาเฟอีนเข้าไป สามารถวิ่งต่อได้อีก 16-28 นาที ส่วนกลุ่มที่ 2 ที่กินยาหลอกกินเม็ดแป้งเข้าไปเนี่ย คนที่วิ่งได้นานที่สุดเนี่ยวิ่งได้ต่อ 22 นาทีเท่านั้น ส่วนที่เหลือก็ลดหลั่นกันไปอยู่ที่ประมาณ 10-20 นาที ผลลัพธ์ของการทดลองเนี่ยมันยิ่งตอกย้ำในเรื่องที่ว่าคาเฟอีนเนี่ยมันช่วยได้จริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ต้องไม่ลืมว่าสิ่งหนึ่งที่น้ำอัดลมมีเนี่ยก็คือแก๊ส ที่มันอยู่ข้างใน ถึงแม้ว่าโค้กจะมีส่วนช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกายแต่ปัญหาของมันเนี่ยก็คือแก๊สที่มันอัดแน่นอยู่ภายในเนี่ยนะครับไม่ว่าใครก็ตามถ้าดื่มโค้กธรรมดาเข้าไปในขณะที่ออกกำลังกายเนี่ยน่าจะโดนความจุกเสียดแน่นเฟ้อเล่นงานซะก่อนนะครับดังนั้นโค้กที่นักกีฬาส่วนใหญ่เขานำมาดื่มกันในระหว่างการแข่งขันเนี่ยคือโค้กที่มีการนำแก๊สออกไปหมดแล้วมันก็เหมือนน้ำหวานที่ผสมคาเฟอีนอะไรประมาณนั้นส่วนวิธีการดื่มโค้กให้ได้ผลดีที่สุดกับการออกกำลังกายเนี่ยนักวิจัยจาก Washington University School of Medicine เนี่ยได้แสดงความเห็นเอาไว้ว่าการดื่มโค้กเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการออกกำลังกายนั้นควรจะหยิบขึ้นมาจิบ 177 มิลลิลิตรหรือประมาณครึ่งกระป๋องมาตรฐาน ในทุก 15 นาที เพื่อให้ร่างกายสามารถดูดซึมเข้าไปอย่างต่อเนื่องมันต้องมีเทคนิคในการดื่มในการใช้ด้วยนะครับ ในขณะที่อีกหนึ่งปัญหาสำหรับการดื่มโค้กนั่นก็คือการที่มันมีปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่สูงเกินไปดังนั้น นักกีฬาส่วนใหญ่ที่เขาใช้โค้กนะฮะในการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการออกกำลังกายนอกจากเขาจะเอาแก๊สออกหมดแล้วเนี่ยพวกเขามักจะเจือจางโค้กด้วยการผสมกับน้ำเปล่าหรือเกลือแร่ยี่ห้อต่างๆเพื่อให้ปริมาณคาร์โบไฮเดรตมันน้อยลงลดลงนั่นเองครับลดความเสี่ยงต่อการที่ร่างกายจะสูญเสียน้ำมากเกินไปถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนคงมีคำถามคาใจอ้าวตกลงเนี่ยแบบเนี้ยเครื่องดื่มน้ำอัดลมหรือโค้กเนี่ยมันเหมาะสมกับการเอามาใช้เพื่อออกกำลังกายหรือไม่ ถ้าตอบแบบกว้างๆเลยนะไม่ครับไอ้ที่นักกีฬาบางคนเขาใช้เนี่ยคือเขาพวกระดับมืออาชีพ เขาจะต้องทำทุกอย่างหาอะไรก็ได้นะฮะสารอะไรก็ได้มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับตัวเองแต่มันต้องเป็นสารที่มันอยู่ในกฎระเบียบที่มันไม่ได้ผิดกฎของการแข่งขันคือสามารถเลี่ยงบาลีในการที่ว่าจะไปใช้สารกระตุ้นต้องห้ามอะไรได้ดังนั้นเนี่ยหัวข้อที่เราพูดคุยในวันนี้น้ำอัดลมที่ไม่มีแก๊สช่วยให้ออกกำลังกายได้ดีขึ้นจริงหรือ จริงครับแต่ว่าต้องมีวิธีการใช้ของมันนะครับอย่างที่ได้อธิบายไปนะฮะว่าเป็นน้ำอัดลมไม่มีแก๊สนะแล้วก็ต้องไปผสมให้มันเจือจางหน่อยนะครับจะได้ลดคาร์โบไฮเดรตนะครับที่เราจะได้รับเข้าไปด้วยนะครับส่วนคนทั่วไปอย่างพวกเราท่านๆที่ไม่ใช่นักกีฬาที่จะต้องแข่งขันเพื่อชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้แต่อย่างใดครับและนี่คือเรื่องราวที่เอามาฝากกันใน Talk-to-Tone วันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมกับคอนเทนต์ต่างๆของ Main Stand ของเรานะครับวันนี้ผมโทนคุงพีรณัฐจำปาเงินลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blogdit เว็บไซต์และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast